เคยได้ยินเรื่องการใช้ชีวิตเสี่ยงๆด้านการเงินไหม เมื่อจำนวนเงินที่คุณหาได้ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่พฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณก็เช่นกัน หลีกเลี่ยงสิ่งนี้โดยโอนรายได้ก้อนหนึ่งของคุณเข้าบัญชีออมทรัพย์โดยอัตโนมัติ ทันทีที่ถึงวันเงินเดือนออก ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินส่วนใหญ่แนะนำให้ทำตามกฎ 50 30 20 นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแบ่งรายได้ออกเป็น 50% สำหรับสิ่งที่จำเป็น เช่น ค่าเช่าหรือค่าน้ำมัน 30% สำหรับสิ่งที่คุณอยากได้ เช่น เสื้อผ้าใหม่หรือสิ่งบันเทิง และ 20% สำหรับเงินออมหรือชำระหนี้ วิธีง่ายๆในการจัดสรรงบประมาณที่เหมาะกับคุณ คือการจินตนาการว่าคุณกำลังให้เงินที่คุณเป็นเจ้าของทำงานที่แตกต่างกัน ในช่วงต้นเดือนทุกเดือนเงินทั้งหมดที่คุณได้รับในเดือนก่อนหน้า คุณมีงานที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ถ้าทำถูกต้อง คุณควรจะไม่มีเงินเหลือหลังกระบวนการจัดทำงบประมาณเสร็จสิ้น การกระทำเล็กๆ น้อยๆ อื่นๆ เช่น การซื้อเสื้อผ้าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลช่วยประหยัดเงินได้มาก เช่น ลองเลือกซื้อเสื้อกันหนาวในช่วงฤดูร้อนดูสิ คุณอาจจะมีตัวเลือกน้อยกว่านะ แต่ราคามันก็ย่อมเยาวกว่าด้วย เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบเดียวกันนี้ ใช้กับรายการซื้อของชำเข้าบ้านได้เช่นกัน พยายามซื้อแบรนด์ทั่วไปแทนที่จะเป็นแบรนด์ดัง ถ้าคุณดูรายการส่วนผสม คุณจะเห็นว่ามันก็ดีพอๆกัน แต่เงินไม่กี่บาทที่คุณประหยัดในของแต่ละอย่างจะเพิ่มขึ้นในที่สุด ครั้งต่อไปที่คุณไปช้อปปิ้ง อย่าลืมดาวน์โหลดแอปคูปองฟรีบนโทรศัพท์ของคุณ มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการค้นหาราคาที่ดีที่สุดแถวบ้านคุณ และสำหรับการจับตาดูผลิตภัณฑ์ที่คุณอยากซื้อ แต่อยากรอจนกว่าจะถึงจุดที่ราคาเหมาะสมสำหรับสิ่งของที่ไม่เน่าเสีย ให้ตุนใส่ตู้กับข้าวไว้เลยเมื่อมันลดราคา คุณอาจจะได้รับส่วนลดสำหรับของบางอย่าง เช่น ถั่วกระป๋องหรือธัญพืช ถ้าคุณซื้อในปริมาณที่มากขึ้น หรือถ้าคุณลองซื้อที่ตลาดค้าส่ง มีแอปช้อปปิ้งที่คุณรู้สึกว่าคอยเปิดดูอยู่เป็นประจำ ช่วยเหลือตัวคุณเองซะ ด้วยการลบมันออกจากโทรศัพท์ คุณจะสามารถกำจัดนิสัยการเรียกดูและการซื้อที่น่ารำคาญ ซึ่งเราทุกคนมักจะทำเมื่อรู้สึกเบื่อ ครั้งต่อไปที่คุณอยากซื้ออะไรสักอย่างจริงๆ ให้เวลา1สัปดาห์ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณก็จะรู้ได้ภายใน1สัปดาห์ แต่ถ้าคุณลืมไปแล้วภายในไม่กี่นาที มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะซื้อหรอก เป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะจัดตาราง shopping list ตามปกติของคุณด้วย คุณจะได้ราคาที่ดีกว่า ถ้าคุณช้อปปิ้งในช่วงวันหยุดฤดูหนาว เช่น ของขวัญหรือของประดับตกแต่งในช่วงฤดูร้อน และเลือกซื้อเสื้อผ้าชายหาดในช่วงฤดูหนาว แค่ให้แน่ใจว่าคุณมีพื้นที่เพียงพอสำหรับจัดเก็บสิ่งของเหล่านี้ จนกว่าจำเป็นจะต้องใช้ ให้เงินของคุณได้พักผ่อนบ้าง ด้วยวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเดือนละครั้ง กินของเหลือจากสัปดาห์ก่อนเป็นมื้อค่ำ หรือค้นหาเทศกาลหรืองานอีเวนท์ที่เข้าฟรี ซึ่งคุณไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางเพิ่มเติม พยายามยืดอายุสิ่งของในชีวิตประจำวันของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่มากเกินไป อย่างเช่นมีดโกนของคุณ ถ้าคุณสะบัดน้ำส่วนเกินออกหลังจากใช้แล้ว และเก็บไว้ในที่แห้ง สนิมก็จะไม่มาเกาะที่ใบมีด ทำให้มีดโกนแต่ละอันใช้งานได้นานหลายสัปดาห์ ใช้แนวคิดนี้กับรองเท้าของคุณได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันทำจากหนัง วางไว้บนยางเพื่อป้องกันไม่ให้สึกหรอเร็วเกินไป นอกจากนี้อาจจะงดการใส่สัก1หรือ2วัน เนื่องจากรองเท้าหนังอาจจะได้รับผลกระทบจากความชื้นที่มากเกินไป ถ้าคุณหยุดใส่มาสัก1วันและเก็บไว้ในที่แห้ง คุณจะได้ใส่รองเท้าคู่โปรดของคุณไปอีกหลายปี คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อที่นอนใหม่ได้ ถ้าคุณพลิกและหมุนมันนานๆครั้ง ทุก3เดือนก็น่าจะเพียงพอแล้ว ทำเช่นเดียวกันกับเบาะโซฟาหรือเก้าอี้ของคุณ กลับไปมาเป็นระยะระยะ มันก็จะคงรูปได้นานขึ้น ทุกๆ6เดือน ให้เช็คใบเรียกเก็บเงินบัตรเครดิตของคุณ แล้วก็ดูว่าคุณใช้สิ่งที่คุณถูกเรียกเก็บเงินจริงๆหรือเปล่า ยกเลิกการเป็นสมาชิกที่คุณไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน มันอาจจะเป็นการสมัครสมาชิกนิตยสาร การเป็นสมาชิกยิม หรือการชำระเงินแบบตัดตามรอบ สำหรับหลักสูตรที่คุณไม่มีเวลาเรียน ถ้าคุณไม่ต้องการข้ามวันออกกำลังขา ให้ลองเลือกออกกำลังกายเสมือนจริง มีตัวเลือกมากมายที่คุณเลือกได้ ตั้งแต่คลาสซุมบ้าไปจนถึงคลาสโยคะ และแม้แต่คิกบ็อกซิ่ง ทั้งหมดนี้ทำจากบ้านที่มีความสะดวกสบายของคุณเอง อย่ากลัวที่จะปิดไฟในตอนกลางวัน หรือเมื่อคุณออกจากบ้าน ไม่เพียงแต่คุณจะลดการสิ้นเปลืองพลังงานเท่านั้น แต่คุณยังอาจเห็นผลลัพธ์อยู่ในค่าไฟของคุณด้วย อีกหนึ่งไอเดียที่ดีคือการลงทุนในหลอดไฟประหยัดพลังงาน อาจจะเป็นได้ทั้ง LED หรือ CFL ซึ่งมีอายุการใช้งานนานกว่าหลอดไส้มาตรฐาน พวกมันยังใช้ไฟฟ้าน้อยลงมากด้วย สำหรับสิ่งของที่คุณรู้ว่าจะต้องใช้บ่อยๆ ให้ลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นเล็กน้อย อาจจะเป็นเสื้อผ้าใส่ทำงาน อุปกรณ์ทำงานบางอย่าง หรือแม้แต่อุปกรณ์ในครัว ถ้าคุณชอบทำอาหารที่บ้าน การซื้อของราคาแพงกว่า คุณก็จะใช้มันได้นานกว่า ซึ่งจะทำให้คุณใช้เงินน้อยลงเมื่อเทียบกับตัวเลือกมากมายที่ถูกกว่า แต่เสื่อมสภาพเร็วกว่ามาก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ภูมิใจในงานอดิเรกและความสามารถของตนเอง ก็ให้รู้ไว้ด้วยว่ามันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้า ไปจนถึงการดูแลสัตว์เลี้ยง ตั้งแต่การทำอาหารไปจนถึงบริการขนส่ง คุณอาจจะใช้ทักษะเหล่านี้เพื่อใช้แลกกับสินค้าหรือบริการอื่นๆได้ เป็นการดีที่สุด ถ้าคุณพยายามแลกเปลี่ยนกับคนที่น่าเชื่อถือ แต่ในปัจจุบันก็มีเว็บไซต์จำนวนมากที่แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ซึ่งควรจะลองไปเช็คดูนะ ไปหาประสบการณ์ราคาถูกหรือไม่มีค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่ทำได้ เปลี่ยนเดทมื้อค่ำราคาแพงเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ มันอาจจะสร้างความโรแมนติกมากยิ่งขึ้น นี่ยังไม่ได้พูดถึงว่าคุณจะได้รับอากาศบริสุทธิ์ด้วย เมืองใหญ่หลายแห่งยังมีพิพิธภัณฑ์และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ที่เปิดให้เข้าฟรีในบางวันของสัปดาห์ นอกจากนี้คุณอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์บางอย่าง แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานะของคุณ เช่น ส่วนลดสำหรับนักเรียน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมจะออกจากเมืองเพื่อไปพักร้อน ให้เลือกจุดหมายปลายทางที่เป็นช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยว ไม่เพียงแต่คุณจะประหยัดเงินเท่านั้น แต่คุณยังเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้ได้เมื่อคนไม่พลุกพล่านอีกด้วย เที่ยวยุโรปช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะถูกกว่า หรือไปฮาวายช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วง อย่ากลัวที่จะต่อรองกับบริการที่คุณใช้ คุณประหยัดเงินค่าโทรศัพท์มือถือได้มากเลย ถ้าคุณแค่ขอข้อเสนอที่ดีกว่าจากผู้ให้บริการเป็นระยะระยะ การเปลี่ยนผู้ให้บริการรายอื่นก็อาจจะช่วยได้เช่นกัน ตราบใดที่คุณได้รับประโยชน์สูงสุดในงบประมาณของคุณ คุณจะประหลาดใจกับจำนวนเงินที่คุณประหยัดได้จากการซื้อของมือสอง และคุณไม่ต้องออกไปตามล่าหาของเลหลังเพื่อทำแบบนั้น เริ่มต้นด้วยการถามครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ ว่าพวกเขาอยากจะโละของบางอย่างที่คุณกำลังเก็บเงินซื้อหรือเปล่า คุณอาจจะเจอมันอย่างน่าประหลาดใจก็ได้ อย่าลังเลที่จะไปดูที่โรงรับจำนำหรือชุมชนออนไลน์ด้วย ตัวอย่างเช่น ผู้คนมากมายก็อยากจะโละข้าวของของตัวเองเวลาย้ายที่อยู่ แล้วก็ขายสิ่งของเหล่านั้นให้ในราคาถูก หรือแม้แต่ให้ฟรี ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของครอบครัวของคุณ คุณอาจจะใช้รถคันเดียวหรือว่าคันเล็กลงก็ได้ การมีรถสองคันหรือคันที่ใหญ่กว่านั้น มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เนื่องจากเชื้อเพลิงและอะไหล่มีราคาแพงกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ให้คำนึงถึงตัวเลือกในการเดินทางทุกครั้งที่ทำได้ การเลือกจักรยานหรือสกูตเตอร์อาจจะช่วยให้คุณไม่ต้องวุ่นวายกับการเดินทางท่ามกลางการจราจรที่คับคั่ง และอาจช่วยให้คุณได้ออกกำลังมากขึ้นด้วย